สวัสดีครับสมาชิกครับวันนี้ก็ มาสรุป หวยหลังเลขออกนะครับเพื่อนๆนะครับ ในช่องหวยหุ้นบาโจนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรหวยหุ้นหวยรัฐบาลนะครับสไตล์สไตล์บาโจนะครับ เมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกก่อนนะครับที่ถูกรางวัลไปนะครับเพื่อนๆนะครับในชุดเด่นในชุดเน้นของผมนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆก็ดูถ้าวิ่งหนึ่งก็เข้าไปนะครับก็มาหนึ่งหก สูตรวินหกตัวนะครับก็เข้าหนึ่งหกไปนะครับแต่สามตัวไม่เข้านะครับมาหนึ่งหกนะครับถ้าสองหนึ่งหกหรือสี่หนึ่งหกครับเพื่อนๆครับ <laughs> เฮกันไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ต้องใช้ ตัวสับมือถือทำคลิปนะครับเพื่อนๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่สะดวกนะครับหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับเพื่อนๆนะครับเสียดายจริงๆนะครับชุดเน้นก็เหมือนกันนะครับ นะครับแต่หลายสูตรมันก็เข้าอยู่นะครับถ้าเป็นวินวินสองตัวนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นชุดวินผมมาวินกันก็หนึ่งหกก็เข้านะครับเพื่อนๆนะครับนะ ครับชุดเน้นนะครับผมไม่ได้เน้นนะครับนะแต่บางแต่งวดที่ผ่านมาครับผมซื้อหนึ่งสี่ไปหลายตัวนะครับเพื่อนๆก็ผมเน้นหนึ่งสี่ไปนะครับซื้อหนึ่งสี่ในรัฐบาลนะครับเพื่อนๆครับผมก็ไปออกไปออกล่างนะครับ <laughs> ก็ได้หลายใบอยู่นะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆก็คงจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าถ้าเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อนๆก็จะได้ล่างไปเลยเต็มๆนะครับเพื่อนๆนะครับสูตรเลขล่างครับเพื่อนๆนะครับ ก็เข้าตัวกลับนะครับอ่าสี่หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับอ่าปฏิติดตามงวดหน้านะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามันมันจะ มันจะเข้าตรงๆกันหรือเปล่านะครับมาดูสูตรที่เข้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับนะสูตรนี้นะครับนะก็มา สองตัวบนนะครับสามตัวไม่มานะครับมาในชุดหนึ่งหกนะครับอ่าเสียดายจริงๆนะครับแต่ไม่เบิ้ลนะครับเพื่อนๆนะครับนะ อ่ามาติดตามงวดหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับนะมีเฮแน่นอนนะครับงวดหน้านะครับนะ แล้วก็สูตรสองตัวบนสูตรห้านะครับเพื่อนๆนะครับนะสูตรห้านะครับ ก็เข้าไปนะครับหกหนึ่ง เข้าตัวโต๊ดนะครับตัวกลับนะครับนะหลักสิบ สามตัวหลักหน่วยสามตัวนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะก็เข้าหกหนึ่งไปนะครับก็เข้าตัวโต๊ดมาติดตามงวดหน้าอีกนะครับเพื่อนๆนะครับหลายสูตรที่เข้านะครับเพื่อนๆนะครับนะนะครับว่าผมทำการบ้านอย่างดี <laughs> นะครับงวดหน้าก็จะเจาะลึกกว่านี้อีกนะครับสูตรสามเหมือนกันครับอ่า สูตรปักหลักสิบหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆนะครับนะก็เข้าไปตรงๆนะครับนะหลักสิบก็หนึ่งนะครับหลักหน่วยก็หกนะครับก็ในอยู่ในชุดนี้นะครับในชุดเก้าตัวนะครับหนึ่งหกก็เข้าตรงๆไปนะครับสำหรับสูตรปักหลักสิบหน่วยนะครับ สูตรสาม ส่วนเลขล่างครับเพื่อนๆครับเลขวิ่ง เจ หนึ่ง นะครับก็เข้าเลขหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับก็เข้าเลขหนึ่งไปนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับ สูตรล็อกสำเร็จนะครับล็อกสำเร็จก็ ยังไม่ตายนะครับ <laughs> งวดนี้ก็มาหนึ่งหกเข้าตรงๆอีกนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมา ผมก็ ไม่ได้เอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามัน ไม่มีเวลานะครับผมก็เลยรวบรัดตัดตอนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับนะก็ยินดีกับสมาชิกด้วยถ้าเกิดเอาสูตรนี้ไปใช้หนึ่งหกนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ผมงวดนี้ผมหนักไปหนักไปทางหนึ่งสี่มากกว่านะครับเพื่อนๆนะครับนะแต่ด้านไปออกล่างนะครับโชคดีที่ซื้อลอตเตอรี่นะครับเพื่อนๆนะครับนะ ดูอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับสูตร บี เจ สาม เลขล่างนะครับเพื่อนๆนะครับนะสูตรนี้ก็เข้าไปเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับก็ ชุดกู้เงินครับอ่าก็เข้าไปหนึ่งสี่ตรงๆนะครับอ่า หลักสิบ หนึ่งนะครับหลักหน่วยก็สี่นะครับอ่าพอมาตัดชุดเด่นแล้วนะครับอ่าในชุดเด่นของผมที่ผมตัดให้เพื่อนสมาชิกก็เข้าไปเหมือนกันนะครับหนึ่งสี่นะครับอ่าเดี๋ยวก็มาติดตามงวดหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ในสูตร บี เจ สอง นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าสูตร บี เจ สอง ก็เข้าเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ B บี เจ สอง นะครับอ่า บี เจ สอง ก็เข้า หลักสิบก็เป็นสามหนึ่งเก้านะครับหลักหน่วยก็เป็นสองแปด สี่นะครับเพื่อนๆครับก็เข้าหนึ่งสี่ตรง